สบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ มื้อนี้พบกับน้องไอซ์สาวลาวพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องไอซ์ก็ใส่บาตรไปให้พ่อใหญ่เนาะพี่น้อง ไปใส่บาตรพ่อใหญ่ล้นนะ ใส่บาตรอยู่หน้าเรือนพี่น้อง เชื่อหน่อย
อายังสัมพุทธทินาทินาสักกามิสุปฏิทิสติคารตังหิตังยาสาธานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตาราปุสสะตาตาอุตาราภาลันจาภิกขุนามานุปาตินังมังโกนะตัสสะมหัปปะสันติ
แม่น้องไอซ์ใส่บาตรไปให้พ่อใหญ่
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ใส่บาตรหาพ่อใหญ่
ใส่บาตรไปให้พ่อใหญ่
แต่มีข้าวปุ้นกับ นุ่มยังหนึ่งข้าวอีก่ำอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งเขาอีกกำ
ยังหนึ่งข้าวอีก่ำ
หนาวเนาะมื้อนี้อยู่เนาะอยู่สองคนมื้อนี้
หนึ่งข้าวอีก่ำบ่ได้ข้าวใส่บาตรค่ะ
เนาะใส่ใบเตยนำให้มันหอมนี่ทุกคนหนึ่งแน่เนาะพี่น้องก็มาขัวใส่น้ำกะทิพี่น้องข้าวอีกำสิใส่งามบ่นี่
ใส่งาให้งาบ่หลายซ้ำมันอยากแข็งข้าวอืมใส่งาหอม
มีมะพร้าวพอใส่เนาะ
เนาะค่ะคนบ่จัก
มันบานอาย
มาใส่น้ำตาลคือดอกเดียวว่าหวานแบบว่ามาซีมแล้วว่าหวานหวานหลายก็บ่แซ่บ
เขาอีกำ
เดี๋ยวก็จะ เมือบ้าน
มาเอาน้องแพรน้องมี่ หลักสี่มาแล้วแน่
น่าจะยาว ฟ้องมาส่งก็ได้ มันลูกค้า อืม คนมันเย็น
สีงาม นี่ทุกคนขี่รถข้ามครัวพี่น้อง ขี่รถข้ามครัว แม่ขึ้นได้วะนะ ทุกคนไอซิงก็ล่างเห็นยังคะ
ปั่นเครื่องพี่น้อง เตรียมเครื่องเมียนเครื่อง สบายดีเด้อ ปั่นเครื่อง
เมียนเครื่องสิเก็บไปทหารบ่ ไปเป็นทหาร
เมียนเครื่องถึงนี้ นี่จะเครื่อง ปั่นเครื่อง ส่งควายนะฮะขอทุบลงมาหงยาน
สูง
ตรงมันอันนั้น ยางมันเด้มันหัว
ยางตายเด้อพี่น้องเอ้ย
มันปี
หาส่งสิใส่กับบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
สิไปเก็บเครื่องไปอันนั้นสิไปเป็นทหารเลย
เก็บเครื่องมันเป็นทหาร เอาสบายดีเด้อพี่น้อง ลูกชายทีนี้เด้อเด้อลูกชายทีนี้จากดานี่ สองเข่าก็สิดำหน้าเลยพี่น้องเอ้ยสองเข่านี่ นี่ได้ยังแต่นี่ได้
หมอนี่ดำหน้าเป็นอยู่บ่นี่
ยังแต่นี่ได้บ่เต็มมือนี่ได้นี่ ยังบ่เต็ม
สิไปไสสิไปเป็นตำรวจว่าวันนี้วันนี้
เตรียมลงดกกะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องที่ร่องดกกะอะไรมานี่กลางแดกนี่
เออสบายดีสองแดกสองเสือย
เออ เออเว้ย
เนี่ย ง่ายนี่ก็สิไปดกกะ
เออดีไปลกกาซอยเขาเจ้าก็
เสือดูเสือนาน
อืมซอยลูกซอยหลาน
ใส่แว่นลงดกกะเนาะเพิ่นบ่เห็นหู
เป็นตาบอด
สิเห็นหูกะกีบกะอยู่บ่ล่ะ
โอ้
อ่าน้องไอ้ก็สิไปอ่าไปกับน้องไอ้
สับกะ สักตาไม่รู้ ไม่รู้กูว่าอันนี้ เนาะไอ้เนาะ
หลุนเขาลงเลยพี่น้อง
อะไรแม่ ไอ้เอ้ย
นี่ทุกคนดกกะ
ลูกกะเด้อพี่น้องเด้อ
แดด
ลง ลงมือ ก็สิลงมือ บ่ทันได้รำพ่อดีพี่น้องเอ้ย ข้าบางพ่อใหญ่นี่ ข้าบางพ่อใหญ่เสียนี่ นี่บ่ทันได้เฮ็ดหยัง ลูกสุรศิลป์นี่พี่น้องเอ้ยขาด อย่าลูกหยากแน่ในการ ลูกสุรศิลป์นี่พี่น้องเอ้ย
ก็อันน้อยๆอยู่
อืม กะบ้านบางเดะพ่อใหญ่นี่ หมูลำเดะบ่นะ ดำหน้าสองคนอะไรพี่น้องเอ้ย ลูกก็สิได้หนีจากแล้ว
ไอ้ทิ้งกระสิบ ไปเป็นทหารพี่น้อง
สิดำหน้าก็โผล่เลยแหละสองคนเท่านี้แหละ กับลูกหลานนี่แหละวันอาทิตย์วันเสาร์คันเพิ่นสิได้มาช่วย
โอ้ยมาผู้ผู้
เสเสลงไหม เส
ได้อยู่ที่ใหญ่นั่นก็ได้
เฮ้ เอากี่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  กี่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 
มีเงาไว้ไว้อันมาอันนี้นี่ผ้ากะนี่ เป็นตาบ่ตกบ่อันนั้นก็ได้
อืม ก็แค่มาขับนะพี่ ตกหัวมันเตื่อยแม่
มันบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย มันยังน้อยกระเด็ดยังสิเอาเลยพี่น้องเอ้ย ลุกบ่ได้มัด ลุกใส่กระตาเอา บ่ได้มัดเลยพี่น้องเอ้ย
จะมันแดดอันนี้โอ้
สามโมง
เฮ็ดไปถึงพ่ออะไรเลย ก็ได้นั่งก็ไปเปื่อยนั่งจังเหยาะเลย
เอาเลยนะนั่งลงหันกับหันโดด
คือท่านบอกเอาตั้งคุณมือไม่มืออื่น
โดกเลยก็มาอิหยังเขิน
มาทอบ อันนั้นก็ลำยังสิเนี่ย
ยังบ่เคยรำบ่สะอังเนี่ย
เคย
แต่มันลำเนี่ย ลูกแม่อันขอบมัน เพราะว่าเพื่อตี ตีมาใส่ จะห้อยข่อยงัวลง
ผู้น้องมีเฮ็ดหยังคะเมียง
ให้บักถั่วบ่ให้บักกระโพดเลย ปลูกกระโพดเลย
ปลูกอยู่ไส
มันเลยนะนะไปเบิ่ง ใช่อ่ะ
ซ่องปลาเนาะกะ
มันบุกะกระเช้า
อู้ตาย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  โอ้ ไหนมีเฮ็ดหยังบ่ปลูก ปลูกอิหยัง อยู่ไส นี่อิหยังสักบอกข้าวโพดที่กัน โฮดมันได้ที่โฮดหมองไม้นะที่ เอาอิหยังว่าน้ำปลูกในมันบ่ นี่อิหยังซะนี่ อืม นี่ยังมาข้าวโพดด้วยกันมานี่ พี่น้องมาข้าวโพด น้องมิ้งก็ปลูกอยู่หน้าพี่
ไอ้หอยก็เดียว มันเกิดก็เดียวก็หอย ก็เดียว
ใช้กกเดียวค่ะ นี่ว่าห้องทำเอง มันทันไหนใหญ่เนาะนี่ห้องไฟสนิ
วันนี้ไม่ วันนี้ไม่เอา วัน นี้
นี่สาวก็บักถั่ววะนี่
ว่าต้องบอก
ก็บักถั่วนี่เนาะ
ว่าแต่หนู
ฮะ โอ้นี่กระปุกนี่วะนี่ พักยังมิง
วัดหอมบอก
พักหอมปอกเออ ปลูกอยู่ในตามไห่ตามหน้าพี่น้องเอ้ย ออกนอกไปแดดอีดิโอ ตัวนั้นมันก็ใหญ่แท้นี่ นี่ทุกคนนกกะ
น้องไอ้ดกกะ พี่น้องน้องไอ้ดกกะ
นกโอ้ย
มันกะโปดกะยังอ่อนเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
นกถ้าเป็นไปได้เมื่อไหร่
อันกะอ่อน
อ๋อขาดอีก
ลูกเธอยังสินะลูกเธอละอันยังสิ ตัวนั้นไม่เท่าตัวนั้น ตัวนี้ไม่เท่าร้อนตัวนี้ ลูกมอนอยู่ว่าไม่เท่าร้อน เนี่ยมาเบิ้งไม่เท่าร้อน
ผลจู้ขี้ต้มนะ
นั่งตัวอายุนี่ ไม่เท่ามาแตรักสิบแปดพอ มาลำหน้าสวยลูกสวยหลาน เราก็ดี มุ้ยอันนี้ผู้เบิ้งผู้เลี้ยงหากินเองตลอด ไม่เท่าก็ดี
กูทำไมก็ทำไม
โลกได้หอดใช้แล้วนี่
นึกว่าแม่ไงมะ
นะ
นึกเครื่องปลูกเขาก็
โอ้นางค้าตะหมาดมาหาเด้อจะได เจ้า
อืม
มาเบิ่งของปลูกบ่ น้อยก็สิมาพี่น้องไอ้คำแดดแห้งเลย คำแล้ว
บดเท่นะ
บ่ว่าแค่ละมันแค่สบาย
บนมันดมมันเซน บนมันดู
มันดูผักมันกันนี่เนาะ
นะก็เซ
โปวดร้ายเนาะ
บนมันเซนะ
ก็บ่มีร้าย
ถึงมันแข็ง เอ้ากะเขาอันนั้น กะเขาเตี้ย มันถอกคุณมันจังยืดอีเขาอ่ะ แล้วมันถอกคุณมันยืด
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วเนาะ โอ้ทาแน่ทาแน่ ให้น้องป้อมาส่งแล้วพี่น้องไหนมากับน้องมิ้งน้องมิ้งให้มาไปเลี้ยงพี่น้อง
เนี่ยเอาตัวหนึ่งมา
เอาตัวหนึ่งไปเลี้ยง
มาทางไหนมา
บ่รักเอา
มีหัว
มีมันเอาหายแล้วตัวนี้เอาตัวจ่อยให้
ตัวอะไรวะโอ้
มาตัวใหม่บ่
ตัวตะ
ตัวเก่าเดี๋ยวตัวเก่ามามาขอ
นี่
มึงมึงมึง
นะ
น้องป้อไปส่งมาเลย
อ้ายข่อยอุ้มแน่
มึงนะหัว
มาหมู่ค่ะนะ ก็ไปเพี้ยนไหนเด้อไอ
จะเอาไปให้ยังสบายดีติ
สบาย
โอ้ย
สบายดีเว้ยพี่น้อง
ถือมาเดี๋ยวสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยมึงสิเบิ่งก่อนมาเกาดูมาไหม
เอา
ไปน้ำกันไป
เอาข่อยอุ้ม
มันมีคำนี่
ไปเมื่อเมื่อคลิปนี้ก็คือสิจบลงสำเร็จแล้วเนาะพี่น้อง จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้เรา กำลังสิเมื่อพี่น้อง
บ๊ายบาย